อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนบูรณาการกับคุณครูยุวริยะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วิชาบูรณาการจะให้นักเรียนทำอะไรดีนะ เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ เรามาเรียนเรื่อง สมุนไพรไทยค่ะ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะคำว่าสมุนไพรไทย หลายคนอาจจะเคยได้ยิน บางคนก็อาจจะไม่เคยได้ยิน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องนี้ค่ะ ยิ่งด้วยสถานการณ์โควิดบ้านเรายังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าสมุนไพรไทยเราก็สามารถเป็นยารักษาเบื้องต้น เกี่ยวกับอาการต่างๆได้ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรกันเลยค่ะ
สมุนไพร รู้ไว้ ใช้เป็น คำว่าสมุนไพร ตามพระราชบัญญัติยาหมายถึง ยาที่ได้จากพืช สัตว์ หรือแร่ ซึ่งยังไม่ได้ผสม ปรุง หรือเปลี่ยนสภาพ เช่นพืชก็ยังเป็นส่วนของราก ลำต้น ใบ ดอก ผล แต่ในทางการค้า สมุนไพรมักถูกดัดแปลงในรูปต่างๆ เช่น ถูกหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลง บดเป็นผงละเอียด หรืออัดเป็นแท่ง อย่างไรก็ตาม ในความรู้สึกของคนทั่วๆไป เมื่อกล่าวถึงสมุนไพร มักจะนึกถึงเฉพาะต้นไม้ที่นำมาใช้เป็นยาเท่านั้น ทั้งนี้อาจเป็นเพราะว่าสัตว์ หรือแร่มีการนำมาใช้น้อย และใช้ในโรคบางชนิดเท่านั้น
เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนคงจะรู้จักแล้วใช่ไหมคะว่า สมุนไพรคืออะไร และคุณครูก็เชื่อว่าที่บ้านของนักเรียนอย่างน้อยก็ต้องมีสมุนไพรอยู่ เพราะฉะนั้นคุณครูจะให้นักเรียนมาทำกิจกรรม ตามล่าหาสมุนไพรในบ้านค่ะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนไปถาม ไปสัมภาษณ์ ครูบอกแล้วว่าถ้าสิ่งไหนที่เราไม่รู้ เราต้องถามผู้รู้เพื่อให้ได้คำตอบ และครูเชื่อว่า คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ก็จะมีคำตอบให้กับนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรในบ้านอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูกิจกรรมที่นักเรียนต้องทำส่งคุณครูนะคะ กับกิจกรรมตามล่าหาสมุนไพรในบ้าน 1. ให้นักเรียนลองสำรวจบริเวณบ้านของตัวเองนะคะ ว่ามีสมุนไพรอะไรบ้าง แต่ให้นักเรียนเลือกมาแค่1ชนิดค่ะ 2. ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ พร้อมบอกชื่อสมุนไพรนั้น และบอกสรรพคุณ สรรพคุณหมายถึงประโยชน์ที่ได้จากสมุนไพรที่นักเรียนนำมาค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยุวริยะเนียมนำ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 เลขที่ 1 สมุนไพรในบ้านของหนูคือ กระเทียม กระเทียมมีสรรพคุณ รักษาโรคหวัด และควบคุมน้ำหนักด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมวิชาบูรณาการในวันนี้ก็มีแค่นี้ หวังว่านักเรียนทุกคนจะไปตามล่าหาสมุนไพรในบ้านกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ